สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่สาวติสอีกแล้วนะคะ วันนี้เนี่ยเราก็จะมาทดลองสกินแคร์กันนะคะ ซึ่งก็ไม่ได้ลองวันเดียวแล้ว review นะ ก็อยากจะให้มันแบบว่าลองจริงใช้จริงก็จะทดลองไปยาวๆเลยนะคะ สัปดาห์หนึ่งเนาะก็วันนี้นะคะแบรนด์สกินแคร์ที่เราจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือแบรนด์นี้เลย Awena นะคะ Vit C Perfect Brightening Skin C Plus Serum นะคะ ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยก็จะเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์น้องใหม่ออกตัวล่าสุดเลยของพี่แก้มกี้ ซึ่งพี่แก้มกี้ก็เป็น beauty blogger อีกหนึ่งคนที่แบบว่าประสบความสำเร็จมาก และที่สำคัญก็คือเราอะเห็นพี่แก้มกี้อะ spoil ตัวเนี้ยมาเป็นปีแล้ว แล้วคือไม่ขายสักทีในที่สุดนางก็ขายสักทีนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนนะทุกคนได้ติดตามพี่แก้มกี้จะเห็นเลยว่าพี่แก้มกี้เป็นคนที่มีสิว มีรอยสิวอะไรเงี้ยต่างๆเยอะแยะมากมาย ซึ่งตอนเนี้ยนางหน้าใสมาก แล้วก็ไปดูคลิปมานะคะ ก่อนที่จะมา review ก็คือพี่แก้มกี้นางก็คือแบบทดลองใช้มาเป็นปีเลยนะ แล้วปัจจุบันก็คือหน้าใสมากทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมาทดลองกันไปเลย 7 วันนะคะ แล้วก็อัปเดตให้ทุกคนดูทุกวันเลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับผิวหน้าบ้างนะคะ เปิดออกมา packaging มีความแบบว่าแข็งแรงแล้วก็น่ารักมากเลยทุกคนดูดิ นี่ข้างหลังก็จะมีแบบรูปส้มแบบนี้ด้วยน่ารักเวอร์ก็คือแค่เห็นแพ็กเกจก็คือน่ารักน่าใช้มากจริงๆทุกคนคือแพ็กเกจดูออกเลยว่าโอเคเป็นวิตามินซีนะฮะแล้วก็นี้ต้องบอกก่อนว่าตัวเราเนี่ยนะคะเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายพอๆกับพี่แก้มกี้เลยนะซึ่งตอนเนี้ยจะบอกว่าอยู่ในช่วงที่แบบว่ากำลังจะเป็นประจำเดือนด้วยมาดูกันว่าสิวจะขึ้นไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะเวลาที่ใช้แบรนด์ไหนก็ตามที่เป็นวิตามินซีหน้าเราจะแดงมากหน้าจะแบบเหมือนคันยิบยิบอะซึ่งตัวเนี้ยเดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะแดงแล้วมันจะคันไหมนะคะเขาก็จะเป็นหัวปั๊มแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็ลงไปแล้วก็กดจิ้มขึ้นมาปุ๊บนี่แค่นี้เลยนะคะทุกคนก็ได้ตัวเนื้อเซรั่มมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อเซรั่มมันก่อนนะคะทุกคนตัวเนื้อเซรั่มเนี่ยจะเป็นแบบใสๆเหลวๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อจะมีความแบบลื่นๆนี่ ไม่มีกลิ่นเลย <laughs> เฮ้ยไม่มีกลิ่นเลยจริงเพราะว่าพี่แก้มกี้นางเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากนางก็เลยบอกว่าสำหรับคนผิวแพ้ง่ายแล้วอ่ะนางก็เลยไม่ใส่สารอะไรที่มันเป็นสารที่แบบเสี่ยงต่อการที่จะทำให้คนผิวแพ้ง่ายใช้แล้วมันจะแพ้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวเราจะทดลองนะคะอันนี้ก็คือเราจะมีรอยสิวก็จะเป็นรอยสิวตรงนี้นะคะทุกคนเนี่ยฝั่งนี้ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่อ่ะนี่ เดี๋ยวเราจะมาลองที่หน้ากันนะคะทุกคนอู้ตื่นเต้น ก็จะหยดลงไปก่อนนะคะแล้วก็ฟึบนี่ก็จะเป็นเนื้อใสๆแบบนี้เลย ฟึบฟึบ คือเนื้อแบบทาง่ายมากทุกคนไม่เหนียวนะคะแล้วก็ลื่นๆใสๆไม่มีกลิ่นเวลาทารู้สึกสบายใจคือทุกคนจะรู้ว่ามีช่วงหนึ่งที่เราอะเป็นสิวหนักมากใช่ป่ะเพราะว่าเคยไปลองครีมลองนู่นลองนี่มาอะไรเงี้ยเราก็กลัวในการใช้ครีมที่มันมีกลิ่นที่แบบดูสังเคราะห์ว่าเกินไปอะไรเงี้ยทาครีมแบบว่ารูดขึ้นแบบนี้นะคะอุ้ยซึมแล้วทุกคนซึมไวมากแต่ว่ายังมีความแบบชุ่มชื้นอยู่นะคะไม่ได้ซึมเข้าไปแล้วก็คือผิวแห้งเหมือนเดิมไม่นะเฮ้ยคือปกติที่เราทาวิตามินซีอะหน้ามันจะมีความแบบยิบยิบที่หน้าแบบเหมือนแสบๆหน้าเหมือนโดนกัดผิวอะไรแต่ว่าอันนี้ก็คือไม่รู้สึกอะไรเลยทุกคน Amazing เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะลองไปเรื่อย 7 วันเลยนะคะ แล้วก็จะมาเทียบให้ดูในแต่ละวันด้วย ว่าพวกรอยอะไรเงี้ยมันแบบมันดีขึ้นไหมหน้าสว่างขึ้นไหมหน้านุ่มขึ้นไหมอะไรยังไงเดี๋ยวเราจะมาพูดกัน แต่ว่าขอพูดถึงส่วนผสมก่อน เนื่องจากว่าตัวนี้ก็คือส่วนผสมแบบแน่นมากขออนุญาต อ่านโพยเพราะส่วนผสมเยอะมากทุกคนแล้วเป็นส่วนผสมที่แบบเราอ่านแล้วยังแบบโหเขาใส่เยอะเหมือนกันนะเนี่ยกับขวดแค่นี้นะคะก็คืออัดแน่นเวอร์ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เขาเรียกว่าเป็นเซรั่มวิตซีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีความอ่อนโยนกว่าวิตามินซีทั่วไปสารสกัดส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นธรรมชาติหมดเลยนะคะเพราะว่าพี่แก้มกี้อยากให้ทุกอย่างเนี่ยมันเป็นธรรมชาติจริงๆอย่างแรกเลยก็คือ Kakadu plum นะคะจะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินซีมากกว่าส้มถึง100เท่าซึ่งก็ช่วยกระตุ้นการดูดซึมวิตามินซีลดเลือนริ้วรอยผิวก็จะมีความดูอิ่มฟูขึ้นนะฮะแล้วก็เขาจะมีตัวอนุพันธ์วิตามินซีนะคะที่ชื่อว่า AA2G ซึ่งตัวนี้จะมีความเข้มข้นสูงมากถึง 200,000 ไมโครกรัมนะคะซึ่งมันจะต่างจากวิตามินซีทั่วไปเพราะว่าวิตามินซีทั่วไปก็จะมีแค่แบบหลักพันแค่นั้นแล้วก็ยังมีตัวเมลาซิโล 2% นะฮะตัวนี้เนี่ยก็ช่วยลดการผลิตเม็ดสีเมลานินนะคะทำให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสขึ้นแล้วก็ยังมีตัว Alpha Moist นะคะที่ทำให้ผิวของเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นไม่ขาดน้ำผิวไม่แห้งไม่กรังแล้วก็มีตัว Amitose GOA นะคะตัวนี้ก็จะเป็นอนุพันธ์วิตามินซีที่ช่วยยับยั้งนะคะแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวนั่นเองต่อไปนะคะก็จะมี Canadian Willow Herb ที่จะช่วยปลอบประโลมผิวที่มีความแบบเป็นสิวต่างๆเวลาพูดคำว่าปลอบประโลมมันแบบเหมือนเข้าไปปลอบโยนอะแบบ
อะไรนะอะไรนะเดี๋ยวซื้อมาหาแล้วนะ
อย่างเงี้ย get ปะยังไม่หมดค่ะมีตัว Skin Perf ด้วยเป็น AHA Complex นะคะช่วยลดเลือนจุดด่างดำต่างๆแล้วก็ส่วนผสมเยอะขนาดนี้หลายคนงงแล้วว่าจะแพ้ไหมวะตัวนี้นะคะเขาก็ได้ผ่านการทดลองแล้วจาก Dermatologically Test นี่ตัวนี้ก็จะผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วนะคะว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายเนี่ยสามารถใช้ได้น่าใช้สุดๆอ่ะหลักๆก็จะประมาณนี้นะคะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่า7วันเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงผิวหน้าอย่างไรบ้าง ทุกคนนี่ก็เป็นวันที่2แล้วนะคะที่เราได้ลองนะก็หลังจากที่เมื่อวานลองไปก็ไม่ได้มีอาการแพ้อะไรนะคะไม่ได้มีผื่นไม่ได้รู้สึกว่าหน้าแดงไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันทำร้ายผิวอะไรเลยแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วก็ชุ่มชื้นดีนะคะแล้วก็ไม่เหนียวด้วยวันนี้ก็จะลองใช้ต่อไปนะทุกคนก็ กดขึ้นมา ทาไป เสร็จแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันวันที่3 Hello วันที่3แล้วนะคะทุกคน ไม่มีกลิ่นซึมไว หน้าผ่องเลยแบบสบายใจเวอร์ อัปเดตผิวหน้ากันสักหน่อยนะคะก็ยังไม่แพ้นะคะชอบ ทุกคนนี่ก็เป็นวันที่4แล้วนะคะที่เราใช้พูดเลยว่า love มากไม่แพ้นะคะ สิ่งหนึ่งที่ชอบก็คือตัวนี้มันทำให้ผิวแบบไม่แห้งแล้วก็ดูไม่ขาดน้ำอะทั้งที่มันเป็นเนื้อเซรั่มที่แบบค่อนข้างบางมากนะแต่ว่าทาไปแล้วก็คือให้ความชุ่มชื้นดีมาก ให้ดูผิวใกล้ๆด้วย อันนี้คืออย่าว่าน้องนะคะเพราะว่าโอ๊ยมันก็เหมือนจะมีหัวสิวนะก็เลยลองกดดูสุดท้ายก็คืออักเสบไม่ได้ใช้แล้วแบบสิวขึ้นนะแต่ว่าฉันผิดเองค่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าออกไปข้างนอกด้วยนะคะ เป็นการแต่งหน้าที่เบามากเพราะว่าขี้เกียจแต่งตาออกไปแค่ทำฟันเองนะคะก็เดี๋ยวไปเจอกันในวันที่5โอเค Hello วันที่5แล้วนะคะทุกคนค่ะแล้วเดี๋ยววันนี้จะออกไปข้างนอกด้วยนะคะทุกคนเจอกับทุกสิ่งทุกอย่างฝุ่นและมลภาวะทาไปหาทุกคนแล้วก็นวดนวดชอบความรู้สึกที่เวลาก่อนนอนเราบำรุงผิวแบบดีๆใช่ป่ะแล้วตื่นขึ้นมาเราจะรู้สึกว่าหน้ามันมีความแบบเหมือนมีน้ำหล่อเลี้ยงอยู่แล้วหน้ามันจะไม่แห้งทุกคนเพราะฉะนั้นการบำรุงผิวก่อนนอนคือสำคัญมากแล้วพอเราลงสกินแคร์ทับลงไปอีกก็คือแต่งหน้าสวยเลย ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไอคอนสยามมาช้อปปิ้งนะคะทุกคนเสียทรัพย์ละลายทรัพย์เวอร์แต่งหน้ามาแบบแต่งมาก็ไม่มีใครเห็นอยู่ดี วันนี้ก็เป็นวันที่6แล้วนะคะที่เราได้ลองกันเนาะ อันนี้ทุกคนหลังจากที่ใช้มา6วันแล้วเราว่าคนที่ผิวแพ้ง่ายอะไรเงี้ยคิดว่าน่าลองมากเลยนะคือแบบเป็นวิตามินซีที่มีความอ่อนโยนกว่าตัวอื่นที่เราเคยลองมาอะไรเงี้ยแล้วก็เราลองแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันดีจริงๆแล้วมันก็อ่อนโยนจริงๆนะคะโดยปกติถ้าเราแพ้มันก็จะแบบผื่นขึ้นอะไรอย่างงี้แล้วใช่ป่ะแต่ว่าตัวนี้ก็คือยังคงปกติแถมเวลาใช้ก็คือตื่นมาแบบหน้าผ่องอะไรอย่างเงี้ยผิวนุ่มแล้วมันก็เก็บความชุ่มชื้นได้ดีนะทุกคนแล้วก็ใช้ไปเรื่อยเราว่าเห็นผลแน่นอน วันที่7แล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็ผิวหน้าที่ผ่านไปแล้ว7วัน หลังจากที่เราใช้ไปแล้ว7วันเนี่ยสรุปคร่าวๆเลยนะคะก็คือสิ่งที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงจริงก็คือเวลาที่เราตื่นมาเรารู้สึกว่าหน้ามันผ่องคำว่าหน้าผ่องในที่นี้ไม่ใช่หน้าขาวนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีคนคาดหวังอยู่ไหมว่าทาครีมแล้วมันต้องหน้าขาวเลยอะไรเงี้ยซึ่งเราอ่ะไม่ได้ต้องการให้หน้าตัวเองขาวแต่เราอ่ะต้องการให้หน้าตัวเองอ่ะดูผ่องไม่โทรมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าตัวเนี้ยคือทำได้ดีมากแล้วก็อย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าสาวผิวแพ้ง่ายน่าลองใช้แล้วก็ใช้ได้นะคะเราว่ามันโอเคมากเลยนะเพราะว่าทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราเป็นคนที่เป็นสิวง่ายมากแล้วก็คือการที่เราจะลองครีมหรือว่าเซรั่มใหม่สักหนึ่งตัวคือเสี่ยงมากเพราะว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาก็คือมีบ่อยมากที่มีคนส่งสินค้าที่เป็นพวกสกินแคร์มาให้ลองแล้วสุดท้ายก็หน้าแพ้แล้วก็ต้อง cancel เขาไปเพราะว่าหน้าก็คือแบบไม่สามารถ review ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าตัวเนี้ยทุกคนก็คือลุ้นมากนะผ่านไป7วันคือลุ้นทุกวันว่าหน้ากูจะแพ้ไหมวะไม่แพ้เลยจ้าและที่สำคัญเราชอบมากก็คือเขาไม่มีน้ำหอมเวลาทาแล้วเราก็จะรู้สึกสบายใจอะไรอย่างเงี้ยก่อนที่เราจะมาลองตัวเนี้ยใน7วันอะเราไปหัวหินมาซึ่งเราก็ไปเจอแดดไปเจอน้ำที่มันเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยทุกครั้งที่เราไปต่างจังหวัดผิวหน้าเรามันจะกลับมาแล้วมันจะมีผดมีผื่นขึ้นอะไรเงี้ยนะคะซึ่งวันนี้มันหายเว้ยทุกคนตรงเนี้ยตรงนี้กับตรงเนี้ยก็คือผดหายแล้วนะจ๊ะส่วนพวกรอยสิวที่มันแดงๆอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบมีความจางลงบ้างแต่ว่ามันก็อาจจะแบบว่ายังทิ้งไว้อยู่เลยซึ่งก็เป็นเรื่องปกตินะทุกคนมันก็แค่7วันเองถูกไหมแล้วตัวนี้มันก็เป็นตัวเซรั่มนะคะมันไม่ใช่แบบยาแต้มสิวแบบ dark spot อะไรเงี้ย get ไหมแต่ว่าภาพรวมคือโอเค มากๆเลยนะคะคิดว่าจะใช้ต่อแน่นอนแล้วก็อยากให้ทุกคนดูว่าตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันหดไปเหลือแค่นี้แล้วนะคะใช้แบบสมบุกสมบันมากจริงทุกคนโอเคก็ review เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งหมด7วันนอกจากส่วนผสมเขาจะเยอะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเขาดีกับทุกสภาพผิวนะคะมีความอ่อนโยนขวดนี้นะคะราคา590 บาทสนใจนะคะลองไปติดตามไปปักหมุดไว้ได้เลยนะคะที่ Line @Awena Facebook Awena Skin IG กับ TikTok เป็น awena.skin Twitter Awena Skin โอเคทุกคนหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ในการที่จะทำให้ทุกคนตัดสินใจนะคะแล้วก็ต้องแจ้งอีกทีนึงว่าเราลองจริงๆนะคะทุกคนก่อนที่เราจะรับอะไรเนี่ยเราก็จะต้องลองแบบนี้มาตลอดเพราะว่าอย่างที่บอกว่าผิวแพ้ง่ายมากแต่วันนี้ก็คือชอบจริงๆนะคะหวังว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้ทุกคนเนี่ยช่วยคิดได้เฮ้ยซื้อดีไหมนะเซรั่มตัวนี้มันเหมาะกับฉันไหมนะอะไรอย่างนี้นะคะส่วนใครที่ลองแล้วลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะว่าลองแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์เป็นยังไงนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย